สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ นี่ผู้ชม พอดีผมจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับทุกคน นี่แล้วตอนเนี้ยน้ำกลั่นมันจะมีอยู่แค่ กึ่งกลางระหว่างขีดล่างกับขีดบนนะครับ เนี่ยแล้วผมจะต้องเติมเพราะว่าเดินทางไกลอ่ะถ้ามันอยู่แค่นี้นะโอกาสเดี๋ยวมันจะแห้งลงไปนะครับ ก็เลยต้องมาเติมน้ำกลั่น แต่วันเนี้ยผมไม่เติมน้ำกลั่นนะครับ นี่เลยผมจะใช้น้ำฝน นี่น้ำฝนเนี่ยผมใช้วิธีแบบ เวลาฝนตกสักประมาณ5 นาทีเนี่ยผมจะใช้กระมังสะอาดไปรอ เสร็จแล้วผมก็มากรอกใส่ขวด นี่ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูก่อนนะครับว่าเนี่ยคือน้ำฝนจริงๆไม่ใช่ น้ำกลั่นที่จะมาใส่อันนี้เรามากรอกใส่ขวดดูนะนี่ น้ำฝนจริงๆเลย นี่ มาผมจะเติมให้ดู แล้วรู้เปล่า แบตลูกเนี้ยผมซื้อมาตั้งแต่พ.ศ. 2563เนี่ยวันที่2เดือน9เดือนกันยาเนี่ยเกือบ4 ปีแล้วนะครับ ถ้าไปถึงเดือนกันยาก็ครบ4 ปีเรามาเติมกันเลย นี่เติมได้นะเนี่ยผม เติม หลายปีมาแล้ว แต่ว่า แล้วลูกนึงอ่ะนะผมจะใช้บางทีใช้ได้ประมาณ เกือบ5 ปีบางลูก5 ปีฝ่านะครับเนี่ย มีบางคนก็บอกว่าเติมน้ำฝนหรือว่าน้ำเปล่าอะไรเงี้ย แบตเสียเร็วผมว่าไม่จริงอะ เนี่ยผมใช้น้ำเปล่าเติม ตลอดเลยเติมมาหลายปีแล้ว เราเติมให้มันได้ เท่ากับขามันด้านใน ก็น้ำกลั่นเนี่ยอย่าไปเติม เลยขาด้านในมันนะครับเพราะว่าถ้าเลยแล้วเดี๋ยวเวลา รถวิ่งเนี่ยนะมันจะเดือดเดือดแล้วมันก็จะล้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ดูนะครับว่าเนี่ย แบตลูกเนี้ยเหลือไม่กี่เดือน 2-3 เดือนก็ได้4 ปีนะครับเรามาดูว่ามันจะติดง่ายไหมติดงั้น เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม ติดง่ายดีนะครับ เนี่ยเพราะว่าไฟยังแรง แล้วเนี่ยผม อาจจะใช้ไปได้อีกประมาณปีกว่านะครับ อาจจะได้เกือบ5 ปี เพราะว่าแบตลูกก่อนๆเนี่ยเนาะลูกก่อนเลยเนี่ยได้เหลืออีกไม่กี่เดือนได้5 ปีนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ